สัปะรียีค้ยเป็มออร์แกนิกสวัสดีครับพระเจ้าเปมออร์แกนิกเมือน,นี่สืิมารีวิวมีเงินอยู่8,000กีบเนาะก็เลยแวมะมากินหาดเก่าเจ้าเดิมเนาะก็คือเขาจีแขมทางเนาะ ปดพันกี่พี่น้องเอ้ยจกักสิยจอะไรชีวิตซูมนี่เศรษฐกิจกับบดีเนาะหาเงินก็ไม่ได้เงินก็เฟอ้อลงแฮปมันนี่มีแต่แปดพันกี่พี่น้องโศกเศร้าเง้อง,งอยแต่ <S <S ว่าคุยโชดีทด้พี่น้องเฮ้ยมาบราวาเพ่นมีคอจีมีทอดเฟรนฟ์ไฟมีไข่ดาวก็เลยมารเลยวันนี้โอ้ยอัมเวรีลักกี้ so i can share my bread eat with French fry and เข้าจี่รื่องมาเป็นพี่น้องช่วงเช้ากระือว่าอาหารเช้าๆนี่กระือว่าเป็นอาหารที่โสดีสำหรับขับพระเจ้าเนาะวาะว่ามีเงิน8ปดพันกีบวันนี้มีเงิน8ปดพันกีบพี่น้องก็เลยไปแวะซื้อเ้าจี่ข้างทางแต่มาที่ทํางานเขาทําอาหารเช้าไว้ ผมก็เลยโชคดี So I'm very lucky today ้สำหรับคลิปวีโอนี้ฝากให้เอซตะวันเนาะนักเรียน,นเขาเขาเองเนาะพันว่าช่วงนี้อาจารย์บริคอยต็ดคลิปที่มีอา่าซาลาพันว่าเนอเออสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากคลิปมิสเตอร์ตะวันเนาะนักเรียนเขาเองเนาะกาสำหรับรีวิวเขาจีแข่มทางกาอยากจะบอกว่าแซฟไลเนาะอืม แต่ถามว่าที่เสพขไข่ดาววะอันนี้ก็ต้องบอกว่าไข่ดาวมันก็เสบกลัวนะเนาะสังเกตบองนี่เนาะกินคำนี้ยี่พี่นนองพูนะ้น่ะกระือว่าอาหารเช้าครับนี่ถือว่าเป็นอาหารเช้าที่มีประโยชน์ตน่อขาพเจ้าหลายกระือว่าโชคดีนีเนาะเธอต้องขอขอบใจทีมงานที่ปเป็นเ็ตอาหารเช้าไววเนาะกับบริคิดว่าสีได้กินเขาที่เฟรนซ์ไฟไข่ดาวเนาะ แต่ว่าสําหรับเข่าจีก็ถือว่าปวแพงเนาะแปดพันกีบห่านเพิ่นเนาะแคมทางอยู่นี่สักเกมเขาจะกินเนาะก็ถือว่าก้อนมักใหญ่เนาะเออสำหรับไพ่มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อผมฝากบรีดคลิปโดนนานมาแล้วเนาะเอออันนี้ก็ขอกินอีกจะขับหนึ่งก่อนเนาะอ่ะเจริญกระยาเนาะฝากติดตามช่องมิสเตอร์พิมพ์ชินเออร์ please subscribe แอนด์ซับพอร์ตไมล์ชัยแนวแตงกิวบายบาย